ปัจจุบันคนห่างไกลวัดทำให้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาลดน้อยลง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงขึ้นในปีพุทธศักราช 2547 เพื่อสนับสนุนส่งเสริมพระภิกษุและสามเณรให้ได้รับการศึกษาในระดับต่างๆ โดยได้พระราชทานแก่สถาบันการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย 5 แห่ง
ทรงพระราชทานทุนให้กำเนิดแล้วก็ทรงรับเป็นนายกกิตติมศักดิ์ให้เพื่อจะสนับสนุนพระสงฆ์เณร ให้ได้มี ความรู้ในเรื่องธรรมะเข้าใจถึงใน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดย แท้จริง